รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel มาอีกแล้วครับสำหรับบันทึกหมากของ เอ ไอ ครับ มาดูแต้มบุกไปพร้อมกันเลยครับ จังหวะแรกครับ เลือกเปิดเบี้ยหน้าโคนขึ้นไป ดูว่าจะใช้รูปทรงไหนมาสู้กันให้เราได้ศึกษา เบี้ยคู่ขวาไปแล้วครับ ทรงเหมือนจะเป็นม้ามังกร เอ ไอ ขยกม้าขึ้นไป ไม่มีอะไรครับผม จังหวะนี้ชัดเจนครับ เลือกใช้ม้ามังกร มาเล่นให้พวกเราได้ศึกษากัน ดูว่าม้ามังกรจะเจาะโครงสร้างของมาเลเซียยังไง มาดูแต้มม้ามังกรกัน เป็นม้ามังกรขวา ตัดแล้วครับผมจังหวะนี้เปิดก่อนเลย กินเรียบๆมีอะไรไหมช็อตนี้ กินตัดปีก เอาครับช่วงชุลมุนวุ่นวายครับ ไล่ เอาหนี เลือกใช้เบี้ยก้ามปูปีกซ้าย อ่ะ สู้กับม้าเทียม สำหรับม้ามังกร เอ ไอ ม้ามังกรก็เน้นตี center ครับ เอาใจเชียร์ผู้เล่น PlayOK กัน จังหวะนี้ทิมสูง ทิมสูงแล้วขนาดนี้เนี่ย มีแผนอะไรซ่อนอยู่ครับสำหรับ เอ ไอ อาจจะสร้างทางม้าแต่ไม่สนครับ บุกขึ้นมาเลยถามต่อจังหวะนี้ โอ้โห เป็นเราจะต่อไหมช็อตนี้ เอ ไอ ครับผม ทิมเข้าไปเลย ใช้โคนตอกม้าตรงนี้ไม่สนครับ มาเพื่อแลก ใช้เบี้ยเดินขึ้นมา เอาไง เอ ไอ แอร์บอกงั้นทิมไปอีกตัวหนึ่งแล้วกันช็อตนี้ โอ้โห เป็นการคัดหมากออกไปริมกระดานครับ อ่ะ ดูครับเนี่ย ครับไปอยู่ชายแดนก่อนครับโคน แล้วโคนก็กลับเนื้อกลับตัวลำบากด้วยครับ กิน บุกลุกขึ้นไปช็อตนี้ โอ้โหทุกคน สุดยอดจริงๆทางโคนนี่ อืมอะไรมันจะแรงขนาดนี้ เอาหลบมานี่ครับ ใช้โคนครับผมโคขึ้นไปอีก อ่าใช้เม็ดมาผูกไว้ก่อนยังเหนียวอยู่นะ เอ ไอ นี่แน่เหนียวอยู่ครับเหนียวอยู่ไหมอย่างนี้ โดนเม็ดจิกจังหวะนี้เข้าไปกินตัดเลยครับปลดอาวุธก่อน ใช้โคนดันขึ้น ทางเรือสะดวกเลยเนี่ยทุกคนโอ้โหวางเรือได้สวยจริงๆเอาครับอ่ะรถแรกแจกต่อครับผมจังหวะนี้ กินม้าดีกว่าครับผมอ่าเลือกกินม้าครับ เอาละอาวุธ ยาวเอของเรือเคนั้นถูกปลดไปแล้วครับผม อ่ะโคนสู้ม้า มีดสั้นเจอกับดาบครับอ่ะ หลบทางเรือซะหน่อย ใช้โคนป้องกัน ก็ยังเหนียวครับผม จังหวะนี้เลือกเดินเรือมาตำแหน่งนี้ครับผมโอ้โห มีขู่ด้วยครับเอาสิทำไงดีพอเล่นไปโอเค เอ ไอ มาไม้นี้อ่ะงั้นเปิดหลังโคนก่อน เอ ไอ ครับผมโคกโคนขึ้นไป อ่ะชวน เอ ไอ มาตีปีกขวาดีกว่า เอ ไอ มาตีปีกขวาหน่อย ปีกซ้ายรู้สึกจะเลือกเริ่มช้ำแล้วครับผม เอ ไอ ไม่สนเลยครับเดินขุนเฉยเลย อ่ะเดินอย่างนี้กินเปิดคลองเรือนะ เอ ไอ ถ้างั้นน่ะ เอาเลยครับเอาที่สบายใจครับ กด จังหวะนี้มีแต้มอะไรซ่อนอยู่ครับเนี่ยทุกคนจังหวะนี้ อืมเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โหแต่โคนโคนน่าจะแรงตรงนี้อ่ะหงายเบี้ย ไปแล้วครับผมโคกไปหนึ่งทีลุก ลุกโอ้โหเอาครับการคอมโบของ เอ ไอ เอาล่ะทีนี้เป็นเรื่องแล้วหน้าขุน ทำไงดีเนี่ยเบี้ยลอยอยู่โอ้โหเบี้ยลอยอยู่กินครับ จังหวะนี้กินไปก็ยังมีทางโอ้โหไม่มีทางหนีละ โดนขังแล้วพี่ขุน อะไรโดนจิตโดนใจพี่มาทางนี้ครับเนี่ย จังหวะนี้ เอ ไอ ก็ขยี้เลยครับผมอย่างนี้มันต้องขยี้ครับผม เอาเอาครับอ่ะต่อออกครับ ขอต่อออกนะ เอ ไอ ไม่ไหวจริงๆเรือ เอ ไอ นี่พิษสงร้ายกาจ ก็ต้องมอบตัวครับช็อตนี้ไม่ทันการนะครับผม ตัดสินใจผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆครับ การเล่นหมากรุกก็เหมือนกับการใช้ชีวิตเลยครับผมอ่ะจับม้าครับผม ฟาดลุกโจรขุนแดงไปตำแหน่งนี้ เอาครับ เรียกว่าตายคาที่ครับ ตายตำแหน่ง center เลย ติดติดหมดครับผม โอ้โห ติดหมด มาลุกจนสวยงามมากครับ มาแบบว่าแหวกอากาศมาเลยครับม้า เอ ไอ ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านเลยนะครับ และขอขอบคุณ ผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ครับ ที่เล่นหมากรุกไทยในกระดานนี้ให้เราได้ศึกษากันนะครับ แล้วก็กลับมารับชมแต้มบุกใน อี พี หน้า ฝากเป็นกำลังใจให้กับรุก Channel ด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ